นี่โอกาสทองสำหรับทุกท่านที่อยากเป็นหมอดู ผมจะเปิดสอนวิชาโป๊ยหยี่ซีเถียว ผมสอนสามวันครับ เฉพาะวันเสาร์ เริ่มวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน ยี่สิบเจ็ด เมษายน และวันที่ สี่ พฤษภาคม สอนตั้งแต่บ่ายโมงยัน สี่ห้าโมงนะครับ
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
มีพักเบรก มีอาหารอร่อย มีอาหารประเภทมีฝีมือเลย ผมนำความรู้ทั้งหมดวางเรียงกันเป็น step ในวันแรกที่คุณเรียนคุณสามารถนำไปใช้ได้เลย อ่า คือพื้นฐาน พอวันที่สองผนวกหนักขึ้น เข้มข้นขึ้น แม่นยำขึ้น พอวันที่สามนี่คุณเข้าสู่ระดับที่สามารถไปพยากรณ์วางแผนได้เลย อ่า อันนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับคุณใช้วิชานี้เก็บไว้กับตัวเอง แล้วนำไปช่วยเพื่อนช่วยฝูงทุกคนญาติพี่น้องที่สำคัญที่สุด สี่พันห้าร้อย บาท ดีกว่าไปดูดวง คุณเป็นดวง ดูดวงคนอื่นได้ดวงตัวเองรู้ อันนี้สำคัญ แล้วผมไม่เอาเปรียบคุณ วันชุดนี้ผมสอนเสร็จ ชุดหลังผมคนมามาก ผมจะสอนอีก ไอ้คนน้อยเนี่ยผมจะจัดที่ให้มานั่งฟัง ไม่ต้องเสียอีกแล้ว เพียงแต่มาช่วยค่ากาแฟช่วยอาหารอร่อยกันเท่านั้น แล้วผมยังมีเราจะมานัดสังสรรค์กัน แล้วมาก็เรียกว่ามาติววิชาให้มันเข้มข้นยิ่งขึ้น นี่คือชุดแรก ผมไม่สอนมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว แต่นี่คือผมถือว่า ผมอยากทิ้งลายไว้ให้ ลูกหลานข้างหลังได้ดูและรู้ว่า ดวงจีนโป๊ยหยี่ซีเถียวก็มีความแม่นยำมาก พร้อมกับจัดฮวงจุ้ยสอดคล้อง เพราะปัจจุบันนี้หมอดูไทยไปจัดฮวงจุ้ย เพราะเขาดูดวงไทยแม่น แต่หารู้ไหมดวงจีนก็ดูแม่นได้เหมือนกัน ลองมาเป็นลูกศิษย์ผมด้วยครับ ความรู้จะกว้างไกล เชิญชวนนะครับ ติดต่อโดยตรงกับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์สี่ สามห้าสี่หก หนึ่งเลยนะครับ สอง หรือ แอดไลน์ แอดเฟิงซุย หนึ่งหกแปด ก็ได้ครับ หรือคุณที่ติดต่อกับทางไหน ก็ติดต่อกับทางนั้น ก็ถึงผมทุกที่ครับ ขอบคุณและอยากให้ทุกท่านนำความรู้นี้สู่ความมั่งมีสีสุข ไม่มีอะไรเท่ากับรู้ฟ้ารู้ดิน กำหนดจังหวะชีวิตได้ ขอบคุณครับ พ่อ พ่อ พ่อ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ